สวัสดีครับพี่น้อง นี่พบกับพี่น้องเลยครับ วันนี้ผมจะเว้าเรื่องข้าวโพดนะครับ ที่เพิ่นนิยมปลูกนะครับ มากที่สุดนะครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับ อันนี้เป็นข้าวโพดที่ผมไปสัมภาษณ์แต่ละแปลงมานะครับ ในช่วงหน้าฝนนี่ก็มีหลายแปลงนะครับ มีอยู่สี่สายพันธุ์นะครับ ที่เพิ่นนิยมปลูกมากที่สุดนะครับ หน้าฝนนะครับ เดี๋ยวสิมาบอกสู่พี่น้องฟังว่ามีพันธุ์ใดแน่นะครับ แล้วก็มีจุดเด่นจั่งใดเพิ่นคือปลูกแต่ละพันธุ์นะครับ ก็สิบอกสู่พี่น้องฟังนะครับ พันธุ์ที่นิยมมากที่สุดอันดับหนึ่งนะครับ หน้าฝนนะครับ ว่าแม่นหลายพื้นที่นะครับเพิ่นปลูกพันธุ์นี้ครับ ก็คือพันธุ์แปซิฟิก 789 นะครับ เป็นพันธุ์ที่นิยมมากที่สุดนะครับ บ่ว่าจะเป็นหน้าแล้งหน้าฝน หน้าฝนเพิ่นก็นิยมพันธุ์นี้คือกันครับ จุดเด่นของมันก็คือพันธุ์นี้มันจะฝักใหญ่นะครับ ฝักเป็นทรงกระบอกนะครับ แล้วก็ต้นก็แข็งแรง ให้ผลผลิตสูงนะครับ เปลือกมันก็จะหุ้มแบบฮอดปลายฝักเลยนะครับ แล้วก็พันธุ์เนี่ยมันจะทนทานต่อเรื่องโรค พวกเชื้อรานะครับ สิบ่มีนะครับ ก็เลยเป็นพันธุ์ที่พี่น้องนิยมในอันดับต้นๆนะครับ ไปแต่ละพื้นที่แต่ละหมู่บ้านเนี่ยจะมีพันธุ์นี่ปลูกอยู่เกือบคู่แปลงนะครับ เท่าที่ไปสำรวจมานะครับ ก็คือตระกูลแปซิฟิกนะครับ อันดับสองนะครับ ที่เห็นปลูกหลายคือกันนะครับ พันธุ์นี้ก็เป็นพันธุ์ของแปซิฟิก 339 นะครับ พันธุ์นี้ก็นิยมเหมือนกันครับ จุดเด่นมันก็จะเป็นเรื่องของแกนมันเล็กนะครับ แล้วก็เมล็ดมันจะลึกนะครับ ของ 339 นะ ฝักมันก็ใหญ่คือกันนะครับ ฝักนี่สีส้ม สีส้มเข้มเลยแหละครับ ตัวนี้ให้ผลผลิตสูงนะครับ แล้วก็เรื่องหักนี่ก็หักง่ายนะครับ ของ 339 นะครับ มันจะมีตระกูลแปซิฟิกอยู่สองตัวนี่แหละที่เพิ่นนิยมกันนะครับ บางแปลงนะครับ เพิ่นปลูกผสมกันเลยนะครับ เทิง 789 เทิง 339 ก็คือเมล็ดพันธุ์สองสายพันธุ์นี่มาผสมกันนะครับ เอาในมันผสมกันเลย เวลาเฮาหยอดเฮาหยังก็หยอดไปเลยครับ มันก็สิขึ้นสลับวางกันเทิง 789 เทิง 339 นะครับ แปลงที่ผมไปเห็นโดยตามาแล้วครับพี่น้อง งามอีหลี คือว่ามันเกื้อกันนะครับ เพราะว่าไอ้ตัว 789 นี่ต้นเพิ่นอยากล้มง่ายแน่นะครับ ก็สิมีตัว 339 นี่คอยพยุงไว้นะครับ พอปลูกใส่กันแล้วมันก็งามใส่กันเลยนะครับ เวลาเกี่ยวก็เกี่ยวไปขายนำกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่ผมไปเห็นชาวบ้านเพิ่นเฮ็ดนะครับ ก็มาบอกต่อกับพี่น้องนะครับ ถ้าผู้ใดอยากเอาไปปรับใช้ก็เอาไปใช้ได้นะครับผม ต่อมาอันดับที่สามนะครับ ที่นิยมในหน้าฝนเนี่ยคือพันธุ์ CP 639 นะครับ ตระกูล CP ตัวนี้เพิ่นก็นิยมคือกันนะครับ มีหลายแปลงเพิ่นก็ปลูกตั้งแต่พันธุ์นี้มานะครับ มันจะเป็นลักษณะของจุดเด่นของมันเนี่ยคือฝักมันจะใหญ่นะครับ 639 นะครับ แล้วก็สีส้มเข้มเลยนะครับ อันนี้ก็ต้นแข็งแรง 339 ต้นแล้วก็ฮาก ระบบรากเนี่ยดีแฮงนะครับ แล้วก็เหมาะกับอันพวกพื้นที่ลุ่มๆ นะครับ ปลูกได้ดีครับ CP 639 นะครับ พันธุ์นี้ก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่ยอดนิยมคือกันนะครับ ตระกูล CP นะครับ ตระกูล CP มันก็จะมีหลายเบอร์ แต่ว่าเบอร์ที่นิยมมากสุดคือ 639 นะครับ ที่เพิ่นนิยมปลูกหน้าฝนนะครับ มันต้านทานต่อโรคต่อหยังดีนะครับ ก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่พี่น้องเพิ่นหลายพื้นที่เพิ่นก็ใช้นะครับตัวนี้ แล้วก็พันธุ์ที่สี่นะครับ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์น้องใหม่นะครับ ที่มาแรงนะครับ หลายพื้นที่ผมออกไปเริ่มเปลี่ยนมาใช้พันธุ์นี้หลายขึ้นนะครับ เพราะว่าเพิ่นว่ามันเหมาะกับการปลูกหน้าฝนแฮงนะครับ แล้วก็มีหลายแปลงที่ผมไปเห็นก็งามคือเพิ่นว่าอีหลีครับ พันธุ์นี้ก็คือพันธุ์ดีคาร์บ 99794 นะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ดีคาร์บเก่ามันจะเป็น 9979 แล้วก็เพิ่ม C อีกตัวหนึ่งมันก็จะดีขึ้นมาอีกนะครับ ก็คือตัวนี้มันจะเป็นลำต้นแข็งแรง แล้วก็ข้อดีของมันอีกตัวหนึ่งก็คือดีคาร์บนี่มันจะเหมาะกับดินทุกประเภทเลยครับ ดินทุกประเภท บ่ว่าจะเป็นดินล้วน ดินเหนียว ดินล้วนปนทรายนะครับ แล้วพันธุ์นี่มันปรับตัวได้ดีนะครับ แล้วมันก็ใหญ่เร็วนะครับ ฝักเสมอ หักง่ายนะครับ เป็นพันธุ์ที่หลายๆ คนนะครับ ที่เพิ่นปลูกมา เพิ่นก็จะบอกต่อกันมาว่า ถ้าจะปลูกหน้าฝนเอาพันธุ์นี้ไปเบิ่งเด้อนะครับ เพิ่นก็จะบอกกันนะครับ พี่น้องเพิ่นก็เลยเปลี่ยนตามกันมา หลายแปลงผมเห็นก็โอเคอยู่ครับ แม้เพิ่นจะปลูกช่วงฝนเร่งๆ นะครับ ปลูกกรกฎาสิงหานี่ก็เพิ่นก็เอาไปปลูกนะครับ พันธุ์นี้ก็ผลผลิตก็ดีครับ นี่ครับ ก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่กำลังมาแรงในการปลูกหน้าฝนนะครับ ก็เลยเอามาฝากพี่น้อง มีอยู่สี่สายพันธุ์ที่ผมบอกสู่พี่น้องฟัง พันธุ์แรกคือแปซิฟิก 789 นะครับ แปซิฟิก 339 CP 639 แล้วก็ดีคาร์บ 99794 นะครับ สี่พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่พี่น้องปลูกหน้าฝนมากที่สุด อันนี้ในพื้นที่ของจังหวัดอุบลนะครับ ที่ผมไปสัมภาษณ์หลายๆ แปลงนะครับ เพิ่นจะนิยมอยู่สี่พันธุ์หลักนะครับ ส่วนพันธุ์อื่นอาจจะมีนะครับ แต่ว่าก็บ่เห็นหลาย แต่ว่าหลายสุดก็คือมีอยู่สี่พันธุ์นี้นะครับ ดังนั้นไผสิปลูกหน้าฝนก็แนะนำพี่น้องได้เลยครับว่า สามารถที่จะพิจารณาเอานะครับ สี่พันธุ์นี้ไปปลูกในพื้นที่ของพี่น้องนะครับ พี่น้องมักแบบใดก็เอาแบบนั้นไปปลูกครับ โอเคครับ มื้อนี้พ้อกับพี่น้องส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ